สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ มาพบกับท่านผู้ชมรอบดึกครับวันนี้ 9 สิงหาคม 2566 3 ทุ่ม 40 นาทีโดยประมาณนะครับนำข่าวความเคลื่อนไหวเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับ จากกรณีกระทรวงการคลัง มีแนวคิดจะจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเฉพาะ คนยากจน วันนี้ 9 สิงหาคมมีความเคลื่อนไหวครับ 9 สิงหาคม 2566 เครือข่ายสลัมสี่ภาค เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ เครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรม วีแฟร์ เครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV เอดส์ประเทศไทย และมูลนิธิสวิง ในฐานะองค์กรภาคประชาชนที่ติดตามนโยบายด้านสวัสดิการสังคม จึงมาแสดงจุดยืนที่หน้ากระทรวงการคลังเพื่อยื่นข้อเสนอไม่เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าวนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อข่าวครับ รายละเอียดท่านผู้ชมอ่านเองที่ เพจบำนาญแห่งชาติครับเราจะแนบลิงก์ข่าวเพจบำนาญแห่งชาติ ไว้ที่ คอมเมนต์แรกครับ ซึ่งวันนี้ ก็มีเครือข่าย สลัมสีภาคและเครือข่ายอื่นๆ ที่เป็นผู้ติดตามนโยบายรัฐด้านสวัสดิการสังคม ไปแสดงจุดยืน ยื่นข้อเสนอไม่เห็นด้วยกับกระทรวงการคลังที่จะจ่ายเบี้ยยังชีพเฉพาะคนยากจนนะครับ ก็ มีข่าวความเคลื่อนไหวด้านผู้สูงอายุแบบนี้ครับวันนี้ ซึ่ง มีนาย ชาญวิทย์นาคบุรี ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังออกมารับข้อเรียกร้องและข้อเสนอจากภาคประชาชนครับ ก็สรุปก็คือ เครือข่ายบำนาญแห่งชาติเครือข่ายสลัมสีภาค ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดกระทรวงการคลังที่จะจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเฉพาะคนยากจน รายละเอียดก็อ่านเพิ่มเติมที่เพจบำนาญแห่งชาติลิงก์คอมเมนต์แรกครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ